HUAWEI nova สิบ Series อาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มาพร้อมกับเคสที่สามารถเชื่อมต่อ ห้าจี ได้ด้วย OPPO เอฟ สิบสอง Pro เตรียมจะเปิดตัวในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ชูจุดเด่นเรื่องกล้องหน้า ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมกับรุ่น ห้าจี และการชาร์จที่เร็วถึง สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC หน้าจอ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบบ AMOLED ด้วยครับ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ HUAWEI nova เก้า Series ตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีเบาะแสว่าอาจจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นคือ HUAWEI nova สิบ Series ในช่วงกลางปีด้วยเช่นเดียวกัน แหล่งข่าวในประเทศจีนระบุว่าอาจจะมีการเปิดตัว HUAWEI nova สิบ Series โทรศัพท์มือถือระดับกลางรุ่นต่อยอดจาก Huawei ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยมีการจัดนะครับในเรื่องข้อมูลการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้า ห้าจี เนี่ยยังไม่ใช่นะ แต่เป็น สี่จี ก่อนนะครับ ซึ่งทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการแบนทำให้ Huawei ไม่สามารถเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี ได้นั่นนี่นู่นนะครับ แต่ Huawei เนี่ยอาจจะวางจำหน่ายเวอร์ชั่นที่เป็นเคสนะ แบบใส่อุปกรณ์เสริมเพื่อเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี ได้อะไรอย่างเงี้ยแทนนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งาน ห้าจี ได้ด้วยอุปกรณ์เสริมนะครับ แต่อะไรก็ดีนะข้อมูลในด้านอื่นๆเกี่ยวกับ HUAWEI nova สิบ Series เนี่ยยังคงเป็นปริศนาอยู่ในตอนนี้นะครับ ไว้ถ้ามีเบาะแสมากกว่านี้เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งนะครับเรียกได้ว่ายิ่งใกล้การเปิดตัว ซึ่งแน่นอนว่าเราอัพข่าวเนี่ยมือถือรุ่นนี้เปิดตัวแล้วแหละ แต่เราจะมาพูดถึงสเปคที่น่าสนใจของมือถือ OPPO เอฟ สองหนึ่ง Pro กันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ OPPO เอฟ สองหนึ่ง Pro Series เนี่ยจะมาทั้งหมดประมาณ สอง รุ่นครับ ได้แก่รุ่น สี่จี ที่ใช้ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็รุ่น ห้าจี ที่ใช้เป็น Snapdragon หกเก้าห้า ในส่วนนี้เนี่ยจะให้ แรมมา แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับหน้าจอ AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC บนดีไซน์ของตัวเครื่องแบบหนังสังเคราะห์นะครับที่ว่า Fiberglass Leather นะ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับของวงการที่มีการใช้วัสดุแบบนี้นะ นอกจากนี้นะครับ OPPO เอฟ สองหนึ่ง Pro สี่จี จะมีจุดเด่นในเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องนะครับที่เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เก้า ให้ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ในส่วนของรุ่น ห้าจี เนี่ยจะใช้กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มาดูที่ราคาเบื้องต้นก่อนนะครับ รุ่นของ สี่จี เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รูปีครับ หรือประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ในขณะที่รุ่น ห้าจี เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ รูปีครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับสำหรับ OPPO เอฟ สองหนึ่ง Pro นะครับ มีการเปิดตัวแล้วนะครับ และจะวางจำหน่ายในช่วงเวลาใด เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้ครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย